你好ครับเด็กๆครับเดี๋ยววันนี้เรามาเรียนกันต่อนะครับสำหรับพินอิน part ที่ สาม ซึ่งก็เป็นตอนที่สองนะครับของ part ที่สามเนาะนะครับเดี๋ยวเรามาเรียนกันต่อนะครับจากคราวที่แล้วครั้งแรกเลยเราจะเรียนสระนะครับสระเดี่ยวทั้งหมดหกตัวนะครับก็คือ R W E I U U นะครับทั้งหมดหกตัวนะครับแล้วเราก็เรียนพยัญชนะไปนะครับพยัญชนะที่เราเรียนไปแล้วมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับเริ่มจากตัวแรกนะครับตัว B ตัว B นะครับเราออกเสียงว่า ปัวนะครับตัว P ออกเสียงว่า พอ ตัว M ออกเสียงว่า มัว F ออกเสียงว่า ฟอนะครับสี่ตัวแรกนะครับเราออกเสียงเป็น ปัวพอมัวฟอแบบนี้นะครับถัดมาเลยครับอีกแถวหนึ่งนะครับอีกสี่ตัวตัว D นะครับเราออกเสียงเป็นเตอนะครับเป็นเสียงต่อเต่านะครับเตอส่วนตัว T ครับออกเสียงว่าเธอ เธอ ถัดมาครับตัว N เราออกเสียงว่าเนอ และตัว L ครับเราออกเสียงว่าเลอนะครับ ทั้งสี่ตัวเราออกเสียงเรียงกันตามนี้ครับเตอเธอเนอเลออีกรอบหนึ่งนะครับเตอเธอเนอเลอจำได้กันไหมครับ มานะครับทวนสระทั้งหกเสียงอีกเหมือนเดิมนะครับตัว A ออกเสียงว่า R O ออกเสียงว่า ว ตัว E ออกเสียงว่าเออตัว I ออกเสียงว่า E U ออกเสียงว่า U และ U จุดๆออกเสียงว่า E นะครับเรามาทวนกันทั้งหกเสียงก็กลายเป็น R O E I U U ตามนี้นะครับเดี๋ยวเรามาฝึกผสมคำกันนะครับซึ่ง เราเริ่มจาก เซต A กันก่อนนะครับ D A นะครับเราออกเสียงว่า เตออา ตานะครับเสียงที่หนึ่งก็ตา เสียงสองตาเสียงสามตาเสียงสี่ตา อ่าออกเสียงติดกันเป็นตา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 แบบนี้นะครับ แถวถัดมาครับ T A T ออกเสียงเธอ A ออกเสียง R เธอ R ทาเสียงที่หนึ่งก็ทาเสียงสองถาเสียงสามถาเสียงสี่ท่าออกเสียงติดกัน ทาถาถาท่านะครับไปต่อครับ N ออกเสียงเน บวกกับ A ออกเสียง R เน R นา เสียงที่หนึ่งครับ นา เสียงที่สอง หนา เสียงที่สาม หนา เสียงที่สี่ หน้า นะครับ ไปต่อตัว L ครับ L ออกเสียงเล เลบวก R เป็น ลา นะครับ เล R ลา เสียงที่หนึ่ง ลา เสียงที่สอง หลา เสียงที่สาม หลา เสียงที่สี่ ล่า ออกเสียงติดกัน ลา หลา หลา ล่า แบบนี้นะครับ ไปต่อครับ ตัว D ครับ D ออกเสียงว่า เตอ E ออกเสียงเป็นเออ เตอเออ เตอ เสียงที่หนึ่ง เตอ เสียงสอง เต๋อ เสียงที่สาม เต๋อ เสียงที่สี่ เตอ ออกเสียงติดกัน เตอ เต๋อ เต๋อ เตอ นะครับ แบบนี้ ไปต่อครับ T ออกเสียง เธอ เธอบวกเออเป็นเธอ เสียงที่หนึ่ง เธอ เสียงที่สอง เถอ เสียงที่สาม เถอ เสียงที่สี่ เธอ ออกเสียงติดกัน เธอ เถอ เถอ เธอ นะครับ ไปต่อครับ N ออกเสียงเป็น เน เนบวกเออเป็นเน เหมือนเดิมนะครับ เน เสียงที่หนึ่งก็เน เสียงที่สอง เหนือ เสียงที่สาม เหนือ เสียงที่สี่ เนอ นะครับ ออกเสียงติดกัน เน เหนือ เหนือ เนอ นะครับ ไปต่อครับ L ออกเสียงเป็นเล L E ออกเสียงเป็นเอเลบวกเอเป็นเลเสียงที่หนึ่งก็เลเสียงที่สองเหลือเสียงที่สามเหลือเสียงที่สี่เลอออกเสียงติดกันเลเหลือเหลือเลอนะครับไปเช็คต่อไปกันเลย ตัว di นะครับ I ออกเสียง e นะครับ D ออกเสียงเตบวก e เป็น ตีเสียงที่หนึ่ง ตีเสียงที่สองตีเสียงที่สามตีเสียงที่สี่ตีออกเสียงติดกันตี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 ถัดมานะครับแถวสองตัว T ออกเสียงเป็นเธอเธอบวก e เป็น t เสียงที่หนึ่ง t เสียงที่สองถีเสียงที่สามถีเสียงที่สี่ที่ออกเสียงติดกันทีถีถีที่นะครับไปต่อแถวที่สามตัว N ออกเสียงเนเนบวก e เป็น นีเสียงที่หนึ่งนีเสียงที่สองหนีเสียงที่สามหนีเสียงที่สี่นี่ออกเสียงติดกันนีหนีหนีนี่นะครับต่อไปตัว L ออกเสียงเล อ่าเลบวก e เป็นลีนะครับเล e ลีเสียงที่หนึ่งลีเสียงที่สองหลีเสียงที่สามหลีเสียงที่สี่ลี่ ออกเสียงติดกันลีหลีหลีลี่นะครับไปต่อเลยนะครับตัว U U ออกเสียงเป็น U เตบวก U เป็นตูเสียงที่หนึ่ง ตูเสียงที่สองตูเสียงที่สามตู เสียงที่สี่ตู้ออกเสียงติดกัน ตูตูตู ตู้นะครับไปต่อแถวที่สองตัว T ออกเสียงเธอเธอบวก U เป็นทูเสียงที่หนึ่งทูเสียงที่สองถูเสียงที่สามถู เสียงที่สี่ทู่ออกเสียงติดกันทูถู ถู ทู่นะครับแถวที่สามตัว N ออกเสียงเน เนบวก U เป็นนูเสียงที่หนึ่งนูเสียงที่สองหนูเสียงที่สามหนู เสียงที่สี่นูออกเสียงติดกัน นูหนูหนู นูนะครับต่อไป L แถวที่สี่ออกเสียงเลเลบวก U เป็นลู เสียงที่หนึ่งลูเสียงที่สองหลูเสียงที่สามหลู เสียงที่สี่ ลู่นะครับ ไปต่อเซตสุดท้ายนะครับคือ U จุดๆนะครับจะมีแค่สองตัวอักษรเท่านั้นที่จะเอามาผสมด้วยนั่นคือ N กับ L เท่านั้นเองนะครับแถวที่หนึ่งนะครับตัว N ออกเสียงเน อ่าส่วน U จุดๆนะครับออกเสียงว่า e เนบวก e เป็น n นะครับเสียงที่หนึ่ง n เสียงที่สองหนีเสียงที่สามหนี เสียงที่สี่นี่ออกเสียงติดกัน นีหนีหนี นี่นะครับส่วนตัว L ครับ L ออกเสียงเล เลบวก e เป็นลีนะครับลีเสียงที่หนึ่งลีเสียงที่สองหลีเสียงที่สามหลีเสียงที่สี่ลี่ออกเสียงติดกันลีหลีหลีลี่นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการผสมคำนะครับในเซตนี้นะครับเตอเธอเนอเลอกับสระทั้งหกเสียงนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับตัวแรก D E ออกเสียงเป็น D ออกเสียงเตอ E ออกเสียงเป็นเออเตอบวกเออเป็นเตอ นะครับ เสียงนี้ครับเป็นเสียงที่สองนะครับ อ่านว่า เต๋อคำนี้อ่านว่า เต๋อกัว เต๋อกัวแปลว่าประเทศเยอรมนีครับ ตัวที่สองครับ ตัว A นะครับ A ออกเสียง R เตอบวก R เป็นตา อ่าเสียงนี้เป็นเสียงที่ สี่นะครับเตออาตาเสียงสี่ก็เป็นต้านะครับคำนี้อ่านว่าต้าเชียง ต้าเชียงแปลว่าช้างนะครับไปต่อครับ ตัว D บวกกับ I ครับ I ออกเสียงเป็น E นะครับเตอบวก E เป็น ตีนะครับมาดูเสียงกันคำนี้เตอ E ตีเสียงนี้เป็นเสียงที่สี่ครับเตอ E ตีเสียงที่สี่ออกเสียงว่าตี้ส่วนตัวหลังนะครับอ่าไม่มีสัญลักษณ์ของเสียงแปลว่าเป็นเสียงสั้นหรือเสียงเบานั่นเองนะครับคำนี้สองคำอ่านว่าตี้ตี ตี้ตีแปลว่าน้องชายนะครับถัดมาเลยครับตัว D กับ U นะครับ U ออกเสียง U D ออกเสียงเตอเตอบวก U เป็นตูนะครับเตออู ตูนะครับคำนี้เป็นเสียงที่สี่ครับอออกเสียงว่าตู้นะครับสองคำนี้อ่านว่าตู้จืตู้จืแปลว่าท้องครับ ไปต่อครับตัว T นะครับ T กับตัว E ออกเสียงว่าเออนะครับเธอเออเธอ เสียงนี้ครับเป็นเสียงที่ สี่ครับอ่านว่าเธอนะครับเธอแปลว่าพิเศษนะครับไปต่อครับตัว T ออกเสียงเธอ A ออกเสียง R เธอ R ทามาดูเสียงกันครับนี่เป็นเสียงที่ สามครับออกเสียงว่าถา ถาแปลว่าเจดีนะครับถาเจดีครับไปต่อนะครับ ตัว T ออกเสียงเธอ U ออกเสียงอูเธออูทู เป็นเสียงที่เท่าไหร่ดีนะครับเสียงนี้เป็นเสียงที่สี่ครับอ่านว่าทู่นะครับคำนี้ออกเสียงว่าทู่จื่อ ทู่จื่อแปลว่ากระต่ายนั่นเองครับทู่จื่อกระต่ายนะครับไปต่อครับตัว N N ออกเสียงเน เนบวกเออก็เป็นเนเหมือนเดิมนะครับคำนี้เป็นเสียงสั้นหรือเสียงเบาคำนี้อ่านว่าเนแปลว่าล่ะ เน แปลว่าล่ะนะครับ ถัดมาครับเนบวก R เป็น นาเนอานา เสียงนี้เป็นเสียงที่เท่าไหร่ครับนี่คือเสียงที่สองนะครับเสียงที่สอง คำนี้อ่านว่าหนา หนา แปลว่า ยกหรือถือนะครับ หนา ถือครับ ไปต่อครับ N ออกเสียงเน I ออกเสียงเป็น e เน e เป็นนี เสียงนี้คือเสียงที่ สามครับ ออกเสียงว่า หนี หนี แปลว่าคุณหรือเธอนะครับ หนี คุณ เธอ ไปต่อครับเซตถัดมา N ออกเสียงเน U ออกเสียง U เนบวก U เป็นนูนะครับ เสียงนี้เป็นเสียงที่ สามครับ ออกเสียงว่า หนู สองคำนี้ออกเสียงว่า หนูลี่ หนูลี่ แปลว่า ขยันนะครับ หนูลี่ ขยัน ไปต่อครับ N ออกเสียงเน U จุดๆออกเสียงว่า u เน u นีนะครับเน u นีคำนี้เป็นเสียงที่เท่าไหร่ครับ คำนี้เป็นเสียงที่ สามนั่นเองนะครับเน u นีเสียงสามหนี หนีแปลว่าผู้หญิงนะครับหนี ผู้หญิงนะครับไปกันต่อเลยตัว L นะครับ L ออกเสียงเป็นเล เลบวกเอเป็นเล เลเอเล เสียงนี้เป็นเสียงที่เท่าไหร่ครับ เสียงนี้เป็นเสียงที่ สี่ครับอ่านว่าเลอ เลอแปลว่าความสุขนะครับเลอความสุขถัดมาครับ เลอบวกอาเป็น ลาเลออาลาเสียงนี้เป็นเสียงที่เท่าไหร่ครับเสียงนี้เป็นเสียงที่ สี่นะครับคำนี้อ่านว่าล่า ล่าแปลว่าเผ็ดนะครับล่าเผ็ดครับ ถัดมาครับเลอบวกไอซึ่งออกเสียงเป็น e เลออีลีเลออีลี เสียงนี้เป็นเสียงที่เท่าไหร่ครับเสียงนี้เป็นเสียงที่สองนะครับ เลออีลีเสียงสองอ่านว่าหลี หลีแปลว่าอะไรหลีแปลว่าลูกแพรหรือสาลี่นั่นเองนะครับหลี ลูกแพรสาลี่นะครับไปต่อครับ เลอบวก u เป็นอูเลออูลูนะครับเลออูลูเสียงนี้เป็นเสียงที่เท่าไหร่ครับเสียงนี้เป็นเสียงที่สองอ่ะโทษทีครับเสียงที่สี่นะครับเลออูลูเสียงสี่เป็นลู่นะครับลู่แปลว่าถนน ลู่ถนน ลู่ถนนนะครับไปต่อครับ อ่าตัว L คือเสียงเลอ U จุดๆออกเสียง U เลอ U ลือนะครับเลออืลือเสียงนี้เป็นเสียงที่เท่าไหร่ครับเสียงนี้เป็นเสียงที่สี่นะครับเสียงที่สี่เลออืลือเสียงสี่คือลือนะครับลือแปลว่าสีเขียวนะครับลือสีเขียวนะครับอ่าโอเคครับสำหรับคำศัพท์ในเซตนี้ก็หมดลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปนี้ไว้เท่านี้เจเจียนครับทุกคน